ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม Faculty of Public Health มหาสารคาม University คณะสาธารณสุขศาสตร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.สุมัทนากลางคาร เป็นคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์คนปัจจุบัน ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชปณิธานที่เราชาวสาธารณสุขจะต้องยึดถือไว้ให้มั่น คณะสาธารณสุขศาสตร์มีความพร้อมในการให้ความรู้แก่นิสิตอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้นิสิตสามารถใช้องค์ความรู้ได้ และเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มากขึ้น อีกทั้งมีห้องปฏิบัติการที่มีวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อรองรับการสอน การวิจัย ตลอดจนการบริการวิชาการสู่สังคม มีการบูรณาการการเรียนการสอนผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มีห้องเรียนที่เพียงพอต่อจำนวนนิสิต ห้องคอมพิวเตอร์ สถาบันพลังจิตตานุภาพ ห้องส่งเสริมสุขภาพ ห้องประชุมต่างๆ และห้องสำหรับจัดนิทรรศการหรือห้องเทิดพระเกียรติ มีพิธีมอบเสื้อวิชาชีพเพื่อให้นิสิตตระหนักถึงความเป็นวิชาชีพอยู่เสมอ มีกิจกรรมกีฬา นันทนาการ และสันทนาการระหว่างคณะ เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพและสร้างสัมพันธภาพที่ดี ปัจจุบันคณะสาธารณสุขศาสตร์เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีได้แก่ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้นิสิตได้รับความรู้อย่างสูงสุด เพื่อให้เกิดความเข้าใจ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และเกิดการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดการถ่ายทอดความรู้สู่การลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนการสอน ตลอดจนเกิดการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ มีอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาเพื่อให้เกิดการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆนั้นไปบูรณาการสู่สังคมได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งการสร้างเสริมประสบการณ์วิชาชีพ การเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้ร่วมกับชุมชน และการปฏิบัติจริง เพราะการส่งเสริมสุขภาพที่ดีของชุมชน คือหน้าที่ของเรา หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาโภชนาการและการกำหนดอาหาร กินดีได้ดี กินไม่ดีได้โรค You are what you eat เพราะอาหารแต่ละชนิดมีสารอาหารและคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราจึงต้องมีการศึกษาเพื่อที่จะกำหนดสารอาหารเหล่านั้นให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการอย่างเหมาะสม สาขาโภชนาการจะเน้นไปในเรื่องของรับประทานอาหารอย่างไรให้เหมาะสมกับเพศและวัย ศึกษาอาหารเฉพาะโรคเพื่อรักษาบรรเทาอาการของโรคนั้นๆ และยังมีการศึกษาอาหารทางการแพทย์อีกด้วย ฝึกกำหนดอาหาร ทดลองปฏิบัติจริง ได้ผลจริง เรียนรู้จากอาหารจริง เพื่อก้าวเข้าสู่นักโภชนาการอย่างมีศักยภาพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม รักโลก รักสุขภาพ การศึกษาปัญหาสิ่งแวดล้อมและแก้ไขปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพราะการเรียนก็ไม่ได้มีแค่การท่องจำ แต่เป็นการศึกษาด้วยตนเองและลงมือทำ สาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นการเรียนการสอนและการนำองค์ความรู้ที่ได้ไปแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศ ดิน การปรับปรุงคุณภาพน้ำสะอาด และการบำบัดน้ำเสีย การจัดการขยะ การสุขาภิบาลอาหาร รวมถึงการควบคุมแมลงและสัตว์นำโรค เพราะสิ่งแวดล้อมดี ย่อมส่งผลให้สุขภาพดีเช่นกัน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เรียนรู้ควบคู่ปฏิบัติ เพราะการเรียนไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย จะเน้นการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะสามารถออกไปปฏิบัติงานได้จริง เรียนรู้การป้องกันการประสบอันตราย หรือการเจ็บป่วยจากการทำงาน จากสถิติการประสบอันตราย หรือการเจ็บป่วยจากการทำงานในปีที่ผ่านมา มีแนวโน้มลดลง ซึ่งสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของเรานั้น มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เราต้องตระหนัก ประเมิน และควบคุมให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อดูแลสุขภาพของคนงานให้ปลอดภัย Zero Accident อุบัติเหตุเป็นศูนย์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษา ได้แก่ ระดับปริญญาโท หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีทางสุขภาพและความปลอดภัย ระดับปริญญาเอก หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีทางสุขภาพและความปลอดภัย ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนทั้งนิสิตไทยและนิสิตต่างชาติ คณะสาธารณสุขศาสตร์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และมีความพร้อมที่จะต้อนรับนิสิตใหม่ทุกคนมาเป็นลูกพระบิดา เป็นครอบครัวชมพูอมส้ม และเพื่ออนาคตที่สดใสของทุกคน แล้วมาร่วมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชนด้วยกัน ปัญญาเพื่อสุขภาวะชุมชน